มาชมหน้าตาครับ นี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ มินิหมั่นโถวนะครับนี่นะครับ ตัวเนื้อแป้งก็จะมีแบบความนุ่มความเหนียวความหนึบอยู่ในตัวนะครับนี่นะฮะพอมีการกลับแป้งนะครับนี่นะฮะ สูตรดั้งเดิมนี่นะครับ ตัวแป้งก็จะมีความนุ่มความฟูมากกว่านะครับนี่นะฮะ อย่างนี้นะฮะนี่ท่านผู้ชม ตัวแป้งนะครับนี่นะฮะจะมีหลายชั้นอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นการนำสูตรหมั่นโถวมาทำให้ชมนะครับซึ่งเป็นสูตรที่ ทำง่ายๆนะฮะทำทานง่ายๆเลยนะฮะเป็นสูตรนมสดเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างท่านผู้ชมมาครับตัวแป้งนะครับแป้งก็จะใช้เป็นแป้งสาลีตาบัวแดงนะครับนี่นะฮะหกร้อยกรัมหรือว่าหกขีดนี่นะครับแล้วก็จะเป็นนมสดสามร้อยเจ็ดสิบกรัมแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยสิบกรัม แล้วก็จะเป็นผงฟูสิบกรัมแล้วก็เป็นยีสต์สิบห้ากรัมนี่นะฮะส่วนผสมต่างๆนะครับเราก็จะนำแป้งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลงเป็น ยีสต์เลยครับ ตามด้วยผงฟูนะครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะครับลงไปเลยครับอ่ะนี่นะฮะ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะฮะ นี่นะครับ เราก็จะมาลงเป็นนมสด ลงไปครับ แล้วก็คนซ้ำเลยครับคนไปเรื่อยนะครับ ผสมในกระมังไปก่อนนะครับ พอเริ่มหนืดเริ่มเข้ากันอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็นมือนวดนะครับท่านผู้ชมทีนี้ นวดเลยครับ คลุกเคล้ากันนวดในกระมังนี้นะฮะก่อนไปเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมที่ไม่มีเครื่องนวดนะครับก็อยากจะทำทาน ก็ทำได้ด้วย พอ เข้ากันหมดอย่างนี้นะฮะเราก็นำแป้งเรา ลงโต๊ะเลยครับ เดี๋ยวเราก็มานวดซ้ำนะครับนวดเลยครับทีนี้ กดลงไปอย่างนี้นะครับ หมุนกดหมุนกดนะครับ ฝึกได้ท่านผู้ชมไม่ยากครับ ต้องนวดแป้งให้เนียนนะฮะท่านผู้ชม ต้องเนียนนะครับ สำคัญมากนะครับตอนนวดแป้ง นี่นะฮะ ใช้น้ำหนักตัวนี้ฮะ ทิ้งลงไปนะครับ นวดอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะนี่ อ่ะนี่นะฮะ นี่นะครับ ก็นวดนิดนึงปั้นอย่างนี้นะฮะ จะใช้เป็นการเป็นผ้าคลุมก็ได้นะครับท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็นการแบบ ใช้ ถุง พลาสติก ก็ได้วันนี้เลือกใช้เป็นถุงพลาสติกนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ใส่ไปในถุงนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม พักแป้งไว้นะครับประมาณ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาที
Okay.
เราก็พักแป้งของเรามานะครับประมาณยี่สิบนาทีท่านผู้ชม เกือบยี่สิบนาที นะครับแป้งเอาขึ้นประมาณเกือบเท่าตัวนะครับ เราก็จะมาแบ่งแป้งเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ชมประมาณ ให้ชมหนึ่งชุดก่อนนะครับท่านผู้ชม เราก็จะมีแบบ เป็นแป้งแห้งนะครับ เลี้ยงนิดนึงก็คือแป้งบัวแดงนี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ พอเราคลึงแป้งได้แล้วนะครับเราก็จะมาแบ่งแป้งนะครับ ก็ สักสามสิบกรัมท่านผู้ชม นี่นะครับ เราก็จะมากลับแป้งนะครับ นำแป้งจากด้านนอกเข้าไปด้านในอย่างนี้นะครับ อันนี้นะพอได้แล้วนะครับเราก็มาเก็บนิดนึงนะครับก็จะกลับแป้งเหมือนซาลาเปาไส้ครีมหรือว่า ซาลาเปาไส้ไหลนี่นะครับเหมือนกันครับเราก็จะมา คลึงนิดนึงนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับให้เป็นรูปทรงเหมือน หมั่นโถวนะครับ นี่นะฮะวางลงไปที่กระดาษอย่างนี้นะฮะทำแบบลูกใหญ่นะฮะแล้วก็เลี้ยงแป้งนิดนึงนะครับ เปิดอ่าเหมือนแป้งซาลาเปานี่ครับเลี้ยงไปก่อนนะฮะเลี้ยงขอบไปก่อน อย่างนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็ เปิดแบบรูปวงรีนะครับ ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะครับท่านผู้ชม เราก็ม้วนเลยครับทีนี้ท่านผู้ชม อ่าประมาณนี้นะครับ ชัดไหมครับท่านผู้ชมนี่นะฮะหมั่นโถวเราพักแป้งมาอีกสิบห้านาทีนะครับโดยอุณหภูมิของ ห้องในครัวนี่นะฮะ ก็ขึ้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปนึ่งให้ชมครับใช้ไฟแรงนะฮะท่านผู้ชมไฟแรงเต็มที่เลยนะฮะให้น้ำเดือดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นำหมั่นโถวลงไป นะครับ แล้วก็ ปิดฝาเลยครับ เราจะนึ่งหมั่นโถวของเราอยู่ที่เจ็ดนาทีนะท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับ มาชมหน้าตาครับ นี่ท่านผู้ชม เวลาในการนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลือกใช้ สลับหมั่นโถวไซส์ไหนนะฮะถ้าทำลูกใหญ่ก็ต้องนึ่งนานหน่อยนะฮะอาจจะอยู่ที่ แปดนาทีเก้านาทีถึงสิบนาทีรวมถึงถึงสิบสองนาทีก็ได้นะฮะถ้าเกิดทำลูกใหญ่นี่ผมทำเป็นลูกเล็กนะฮะก็นึ่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดนาทีเศษๆนะครับ
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ มินิหมั่นโถวนะครับนี่นะครับ ตัวเนื้อแป้งก็จะมีแบบความนุ่มความเหนียวความหนึบอยู่ในตัวนะครับนี่นะฮะพอมีการกลับแป้งนะครับนี่นะฮะ แป้งก็จะฟู ขาวเนียนอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาดูแบบอ่าไม่ได้กับแป้งนะครับเป็นแบบหมั่นโถวแบบ สูตรดั้งเดิมนี่นะครับ ตัวแป้งก็จะมีความนุ่มความฟูมากกว่านะครับนี่นะฮะ อย่างนี้นะฮะนี่ท่านผู้ชม ตัวแป้งนะครับนี่นะฮะจะมีหลายชั้นอย่างนี้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับ สูตรหมั่นโถวที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด สูตรเด็ดๆเมนูดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ